เบาบับนะคะเป็นไม้อวบน้ำตระกูลคล้ายๆกับไม้งิ้วนะคะเบาบับนั้นเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแอฟริกันนะคะเบาบับนั้นเป็นต้นไม้ยักษ์มหัศจรรย์แห่งชีวิตของคน เบาบับเป็นไม้ประดุจเหมือนไม้ในเทพนิยายหรือไม้ที่ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะในยุคดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เบาบับเองนั้นยังมีสรรพคุณนะคะเป็นยาต่างๆได้นะคะ ผลของเบาบับเนื้อข้างในนะสามารถนำมารับประทานได้นะมีวิตามินซีสูงมากเมล็ดใช้รับประทานสดหรือคั่วแทนกาแฟ น้ำมันจากเมล็ดใช้เป็นส่วนผสมบำรุงผิวทำให้ผิวเต่งตึง น้ำที่บีบออกมาจากรากและลำต้นมีคุณสมบัติเป็นยาชูกำลังแก้ร้อนในแก้โรคมาลาเรียและโรคกระเพาะค่ะอันนี้ก็เป็น พื้นๆนะคะ ทั่วไปของเบาบับนะคะรับประทานได้ทั้ง น้ำ ต้นนะคะแล้วก็เมล็ดค่ะทานได้ค่ะ